กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสวัสดี เอฟ ซี เบิร์ดสุผู้สุคนเด้อพี่น้องเด้อ พบพ้อกับบ่าวต่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามแลงเนาะ ตอนนี้ก็มาหับเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนพี่น้องบอนเพิ่นตึกสะดุ้งก็อยู่โน่นนั่นแหละ ตอนนี้กำลังเมื่อเนาะกำลังเลาะเมื่อพี่น้องเอ้ยย่างเมื่อ ตามคันไร่คันนานี่แหละพี่น้องปลาก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามค่ำยามแลงเนาะ เสียงกบเขียดฮ้องออกแบบพี่น้องเอ้ยเสียงเขียดจะนาฮ้องเนาะ พ่อแม่เพิ่นก็ย่างก่อนพี่น้องเพิ่นถือสะดุ้งเฮาถือของพี่น้องเอ้ย บรรยากาศยามแลงแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยบ้านนอกบ้านนาเฮาก็มี เสียงกบเสียงเขียดเลยเนาะพี่น้อง นี่พี่น้องปลากะ โอ้ มีปลาใหญ่พี่น้อง อุ้ยแมงดาก็มี อืม จักสิแม่นปลาหยังพี่น้องเห็นแต่หัวดำๆบักใหญ่ จักสิแม่นปลาดุกเนาะ อืม หลายเด้พี่น้องเอ้ย สิแม่นปลาหยังก็ไปเบิ่งไปชมกันเนาะพี่น้องเนาะอยู่เฮือนอยู่ซานพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เมื่อจังเอาข่อยเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ยท้องฟ้ากะ กำลัง ตะเวนกำลังสิหลับพี่น้องเอ้ย อืม อย่างน้ำให้นาพี่น้องเอ้ยน้ำก็คือว่า บกลงหลายเติบเลยเนาะ บรรยากาศท้องทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย บ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาเลาะทุ่ง ไร่ทุ่งนาบรรยากาศยามแลงพี่น้องเอ้ย บรรยากาศดีหลายพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ หลังจากฝนตกเช้าเนาะ ฝนตกเช้าเลยกะ ท้องฟ้าแจ่มใสพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็มีแดดมีหยัง เอ้ยอุ้ยก็กำลังย่างเมื่อพี่น้อง โอ้ยพี่น้องเอ้ย บรรยากาศนี่ ดีสุดๆเลยพี่น้องเอ้ย เสียงกบเสียงเขียดฮ้องออบออบแอบแอบโอ้ย สิแหละพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิต บ้านๆเนาะ ทำมาหากินตามธรรมชาติบ้านนอกบ้านนาเฮากะ บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยก็แบบนี้แหละพี่น้อง เงินคำกะมีบ่หลายกะ ยังพอดำรงชีวิตได้พี่น้องเฮาต้องปรับตัวเข้ากับธรรมชาติเนาะ หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย หาอยู่หากินตามธรรมชาติเพราะว่าบ้านเฮามันยังธรรมชาติอยู่พี่น้องเอ้ย ปูปลานาน้ำก็ยังหลายพี่น้อง กบเขียดก็ยังพอได้อยู่ได้กินเนาะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยท้องฟ้าสีขาวงามงามพี่น้อง อันนั้นก็คือหมู่บ้านของเฮาเองเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าเฮามาหานี่คือว่าอยู่ใต้หมู่บ้านเนาะ โอ้เฒ่าแม่เพิ่นก็ย่างลัดมาทางนี้
สบายดีพี่น้อง
กำลังพากันเมือพี่น้องเอ้ยมาลัดอำเภอเนาะ ปลากระเต้นอยู่ทางหลังโครบโครบอยู่พี่น้องเอ้ย ได้หลายเติบเนาะพออยู่พอกินพี่น้องเอ้ย อืม เสียงนกเสียงกบเสียงเขียดฮ้องออกบอกแอบแอบพี่น้องเอ้ย ชีวิต อยู่ตามธรรมชาติก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย อืม จากฝนตกฝนลินเศร้าเนาะ เป็นปูเป็นปลาค่ะ น้องสันติเอาเมื่อเที่ยวหนึ่งแล้วพี่น้อง เอาเมื่อก่อนเนาะเที่ยวหนึ่งพี่น้องเอ้ย ใส่หม้องก็ถึกแต่ปลาลดน้องสันติว่ะ จะปลาลดก็สิเอาไปเห็ดปลาลดแห้งพี่น้องเอ้ย ปลาลดแห้งปลาลดย่างเนาะ ทอดกินพี่น้องเอ้ยแซ่บ อืม เสียงเขียดฮ้องสนั่นเลยพี่น้องเพราะว่าฝนตก ฝนตกเศร้าเลยเนาะฝนตกเศร้าเลยก็เป็น อัน แดดออกมาพี่น้องเอ้ยบาดนี้ก็บรรยากาศยามแลงกบเขียดก็เลยออกพี่น้องเอ้ย ส้มน้ำใหม่เนาะ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องสนั่นเลยพี่น้องเอ้ย น้ำห้วยก็ยังไหลอยู่พี่น้องเอ้ย อันมีรอบมีหยังแนวมาใส่รอบถึกแล้วพี่น้องเอ้ยปลารดปลา อันนั้นปลาเข็งเนาะ มันขึ้นพี่น้องเอ้ย จะหน่อยตอนค่ำๆนะมันก็ขึ้นแล้วพี่น้องเพราะว่า น้ำมาใหม่ๆนี่ก็ใส่บ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันสิ มีขี้เหงื่อขี้หยังเนาะติดเนาะ โอ้ยบรรยากาศดีคักอีหลีพี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลังย่างเมื่อพี่น้อง ย่างเมื่อบอนเขาใส่กับดักกับน้องสันติอะไรพี่น้อง ใส่กับดักอันกุ้งกับดักปลากับน้องสันติอะไรแต่ว่าเขากู้แหละพี่น้องเอ้ย ว่าน้ำมันบกมันแห้งเลยเนาะ น้ำฝนมันมาใหม่พี่น้องเอ้ยปลาขึ้น ก็เลยพากันมาใส่กับน้องพี่น้องก็ได้หลายเติบเนาะพอได้อยู่ได้กินพี่น้องเอ้ย อืมพี่น้องเอ้ย ท้องฟ้าจะมางามแต่เนาะฟ้าหลังฝนพี่น้องเอ้ย บ้านนี้ก็สิเบิดฟ้าเบิดฝนเลยเนาะฝนก็คือสิหยุดตกเลยแหละพี่น้องเอ้ย เห็นแดดเห็นหยังแจ่มใสเลยเนาะท้องฟ้าก็ บ่มีเมฆบ่มีเฟื่อเลยพี่น้องเอ้ย อืม บางอย่างเมื่อกับพ่อแม่พี่น้อง หากมาฮอดบนเฮาใส่กับดักกับนกสันติพี่น้องเอ้ย มาฮอดตีนบ้านเนาะ ข้าวหน้าหวานเป็นก็ออกเขียวเขียวพี่น้องเอ้ยงามขนาดเลยเนาะ หน้าเขาก็ออกลายเลยพี่น้องเอ้ยเขียวเลย ป่งสองสามใบเลยเนาะ ปีนี้คันว่าน้ำบ่ท่วมนี่ก็คือสิได้เก็บเกี่ยวผลผลิตพี่น้องเอ้ย อย่างไรก็ลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งนำกันเนาะ จักสิแนวใดดอกพี่น้องเอ้ย เสี่ยงไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดหน้าก็เฮ็ดหน้าเสียงพี่น้องเอ้ย
กำลังย่างเมื่อเนาะ หากหอดนา อันแม่น้องเดือนพี่น้องเอ้ย โอ้ยเสียงกบเสียงเขียดห้องสนั่นเลยพี่น้อง ดีใจฝนตกห่ำฝนตกลินเนาะ หากมาหอดนาเถียงแม่น้องเดือนพี่น้องไปเบิ่งปลาเพิ่นก่อนเนาะ ว่าเพิ่นได้หลายส่ำใดพี่น้องเอ้ย โอ้ เบิ่งผลงานเพิ่นมื้อนี้พี่น้องว่าได้หลายหรือน้อยเนาะ เบิ่งกันพี่น้อง โอ
สบายดี้พี่น้อง
น้องโหน่งน้องเดือน ปาโธ่พี่น้องเอ้ย
ได้หลายเติบแล้วพี่น้องมีแต่ตัวน้อย
ผลงานพี่น้องถือว่าหลายสมควรเนาะ อันนี้เป็นปลาโลดพี่น้องเอ้ย
แม่น
ปลาคอโอ้ มันมันอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นไปน้ำหลังเฒ่าแม่เนาะ
แม่นได้ปลาคอใหญ่
โอ้ ปลาโลดก็หลายโอ้ได้ปลาคอใหญ่อีกไม่ใช่ เอออันนี้สิเป็นปลาเข็งปลาคอเนาะตัวใหญ่นี่ สิเอามาเห็ดแกงเห็ดอันน่ะอ่อมกินก็แซ่บพี่น้องเอ้ย พอน้องเดือนเพิ่นกำลังจัดการพี่น้อง โอ้ทู่ปลาได้หลายเติบพี่น้องปลากระเดิดกระดีก็หลายเนาะ
แม่น
ของทำแม่ก็ได้หลายเติบพี่น้องเอ้ย ไหนก็ไปเบิ่งนำกันพี่น้อง ตอนนี้ก็มาใกล้สิฮอดเฮือนแล้วเนาะพี่น้อง หาไปฮอดหลังบ้านพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งกันว่าสิ ได้หลายส่ำใดผลงานเฒ่าแม่พี่น้องเอ้ยรอบสองเนาะ รอบหนึ่งน้องสันติเอามาเลยเนาะ บัดนี้ก็มาฮอดเฮือนแล้วพี่น้องเอ้ย
สบายดีป่ะลุง
มาเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยว่าสิได้หลายส่ำใดเนาะ น้องบิวกำลังถอกอันเทออกมาพี่น้อง เทออกจากอันนี้เนาะโอ้ อืม เฒ่าแม่เพิ่นได้ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ย โอ้ยผลงานสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยหมานบักคักพี่น้อง ได้ปลาดุกใหญ่อีกเนาะ โอ้ ใหญ่คักอีหลีพี่น้อง แมงดาก็ได้เนาะ เอากระชามมาเลือกเอาปลารดออก อืมปลารดปลาดุกพี่น้องเอ้ย
น้ำเย็นมากินนี่ได้ไหม
ผลงานทำแม่ตึกสะดุ้งมานี่ รอบสองก็ได้ปลาหลายพี่น้องเอ้ย ปลาเข็งปลาหมอก็มีแต่ตัวใหญ่เนาะ อืม สุดยอดเลยพี่น้อง อันนี้ก็เลือกออกพี่น้องเอ้ยปลาดุกเนาะ ปลาดุกปลาเข็งปลาคอพี่น้องเอ้ย เลือกออกก่อนกับปลารดก็ใส่แต่ปลารดเนาะ ปลารดก็ใส่กระซามพี่น้องเอ้ยถ้าแม่เพิ่นสิเฮ็ด
ปลาเค็งกระใส่
เพิ่นสิเฮ็ดอันอันนั้นเนาะเพิ่นสิเฮ็ดอันปลาแห้งปลาย่างพี่น้องเอ้ย
ปลาแห้งปลาย่างพี่น้อง
ปลาดุกหาออกเลย โอ้ปลาดุกใหญ่พี่น้องเอ้ยโอ้ ยอดเลย ปลานิลก็ได้เนาะ ปลานิลก็เฮ็ดปลาย่างคือกันพี่น้องเอ้ย
เฮ็ดบ่รวยบรรดาเนาะบ่ว่า
มันมานพี่น้องเอ้ย
ขาด
อืม เก็บออกเลยปลารด ปลารดเก็บออกน้ำรด หลายอีกดีพี่น้องเอ้ย
ปลากระโดดพาย
โอ้ ลื่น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 
ปลากระโดดมาได้นี่เจน้ำเจนี่ก็จะวินี่ก็กระโดด
อืม
ก็พอ
หลายคักอีหลีพี่น้องโอ้
เองนะโอ้ยโอ้ย
ปลารดหลายอีหลี
เองตุ๊กยาจะเต้นหอยที่ค่ะ
ปอดตัวพี่น้องเอ้ยหลายคักอีหลีโอ้ ตัวนี้คือปลารดที่เลือกออกแล้วพี่น้อง นี่ตัวงามๆเลยพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลยเนาะ อันนี้คือปลาดุกปลาขอพี่น้องเอ้ย อืมเต้นออกนำ โอ้ อันนี้คือปลาดุกปลาขอพี่น้อง ถึงมื้อเช้านี้แล้วก็ตอนแลงเนาะอ๋อถ้ามีแต่ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ปลาขาวปลานิลพี่น้อง ปลารดเนาะผลงานมื้อนี้ก็ถือว่า
รถอย่างเดียวพี่น้องเอ้ย
หลายสมควรพี่น้องแต่ว่าตอนเช้ายังบ่ได้ละยังบ่ได้เอามาใส่นำกันเนาะพี่น้องเนาะ
สติเอาไปใส่
อื มพี่น้องเอ้ย
สติเอาไปใส่ตู้ไว้เลยพี่น้องเอ้ย
อืม
สติเอาขึ้นมา
เอาละพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็สมมาพาควรเลยเนาะเฮาสิได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวต่ายเด้อพี่น้องพบพ้อกันคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ยบ่าวต่ายสิได้กล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง สบายดีป่ะลุง
อืมผลงานมื้อนี้ก็ถือว่าได้หลายพี่น้องเอ้ย
เล่นออกแล้วลูกนะ เล่นออกก็
ลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนภาพบรรยากาศยามแลงๆพี่น้อง ตะเวนกำลังสิตกดินพี่น้องเอ้ย